สวัสดีครับ JNKPOWERTOOLS ONLINE ดอท คอม วันนี้เราจะสอนวิธีการตั้งแรงดันลมของปั๊มลมผ่าน Pressure Switch จะตั้งให้ได้มาก จะตั้งให้ได้น้อย เรามาดูผ่านคลิปนี้กันได้เลยครับ แต่ก่อนอื่นเลย อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารและคลิปใหม่ๆของทางร้านเราด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับเราจะสอนวิธีการตั้งค่า Pressure Switch ให้ลมมันมากขึ้นหรือน้อยลงนะครับ ก็จะใช้เครื่องมืออยู่ สอง ชิ้นก็คือจะมีไขควง ปากแบนกับไขควงสี่แฉก ก่อนอื่นเลยเรามาดูลมในถังก่อนนะครับ ว่าลมในถังของเราเนี่ยตอนตั้งตัดปกติเนี่ยมันตัดอยู่ที่เท่าไหร่ สำหรับตัวนี้ตั้งอยู่ที่ แปด บาร์นะครับ แล้วเราก็มาใช้ไขควงสี่แฉกนะครับ เปิดฝากล่อง Pressure Switch ขึ้นมาก่อน แต่ละรุ่นของ Pressure Switch จะไม่เหมือนกันนะฮะ ก็ต้องดูแต่ตัวเนี้ยจะเป็นน็อตสี่แฉก ก็เลยต้องใช้ไขควงสี่แฉก นะพอเปิดออกมาจะเห็นหน้าตาเป็นแบบนี้ สายไฟสี่เส้นจะมีไฟเข้าอยู่นะครับ ถ้าเราเสียบปลั๊กอยู่อันตรายนะครับ ต้องระวัง ณ จุดนี้เราจะใช้ไขควงปากแบนในการตั้ง Pressure Switch ให้สูงขึ้นนะฮะ ก็คือปรับตัวน็อตตัวนี้นะฮะ ตัวที่เป็นน็อตเหล็ก ถ้าจะตั้งให้มากขึ้น เราจะต้องหมุนตามเข็มนาฬิกา แนะนำให้หมุนทีละรอบก็พอนะครับ แล้วเราก็มาดูค่าของ ลมว่ามันขึ้นไปที่เท่าไหร่ อ่าแล้วเราก็กดปุ่ม on ที่ตัวสวิตช์ ตรงนี้เราจะใช้ด้ามยางด้านหลังของไขควงนะฮะ เพื่อไม่ให้เกิดไฟดูดได้นะครับ อ่าตอนนี้เครื่องเดินแล้วก็เรามาดูว่าเมื่อกี้ที่เราหมุนไปหนึ่งรอบเนี่ย ลมมันจะขึ้นไปอยู่ที่จุดไหน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการตั้ง pressure switch นะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะตั้งค่าให้ได้มากๆเนี่ยกับปั๊มทุกๆรุ่นได้นะครับ ปั๊มบางรุ่นเนี่ย ตัวเครื่องเอง สามารถอัดได้แค่ สมมุติอัดได้แค่ เจ็ด บาร์ แต่เราไปตั้ง แปด บาร์ เก้า บาร์ สิบ บาร์ มันก็ไม่ได้อันนี้ครับ เมื่อกี้หมุนไปรอบนึงมันจะไม่ถึง เก้า นะฮะ เดี๋ยวเราจะลองตั้งเพิ่มขึ้นไปอีกนิดนึง เราจะตั้งให้มันได้ประมาณ เก้า อ่ะ สตาร์ทใหม่ อ่า นี่เครื่องก็เดินแล้วนะครับ รอบสองนี้เราจะเพิ่มเข้าไปอีกนิดนึง เราจะมาดูว่ามันจะ ตัด ไปอยู่ที่จุดไหนนะครับ ก็ค่อยๆหมุนทีละรอบครึ่งรอบก็พอนะครับ อันนี้ก็ตัดแล้ว ไม่ถึงเก้านะครับ ก็ถ้าจะเพิ่มก็ต้องหมุนเพิ่มเข้าไปอีกนะครับ ก็ต้องหมุนตามเข็มนาฬิกาที่จุดเดิม น็อตตัวนี้ ตัวนี้ตัวเดียวนะฮะ ก็ไปทางขวา แต่ถ้าเราจะเอาให้น้อยลงอะครับ ก็น็อตตัวเดิมเหมือนกัน แล้วก็ไปทางซ้ายก็คือทวนเข็มนาฬิกากลับออกไป เดี๋ยวเราจะตั้งให้น้อยลงกลับไปจุดเดิมแล้วกันนะครับ ผมอยากตั้งกลับไปที่จุด แปด บาร์ ลองหมุนกลับเข้าไปสัก รอบนิดๆ มันต้องใช้การกะกะเอานะฮะ อันนี้ก็ประมาณรอบครึ่งนะฮะที่ผมหมุนเข้าไป แต่จุดนี้เราจะกดสตาร์ทเลยไม่ได้นะครับ เราต้องปล่อยลมในถังออกแล้วให้มันสตาร์ทใหม่เอง เรามาดูว่าจะสตาร์ทที่จุดไหน อ่า นี่สตาร์ทประมาณหกเหลื่อมหกนิดนึงนะฮะหกนิดนิด อ่า แล้วเรามาดูว่า เรา drop pressure switch ลงไปแล้วเนี่ย ทวนเข็มนาฬิกาออกไปจะตั้งตัดอยู่ที่เท่าไหร่ ก็ถ้าจะตั้งให้ตรงตามค่าที่เราต้องการเราก็อาจจะค่อยๆตั้งทีละนิดแล้วก็ลองสตาร์ททีละจังหวะเป็นจังหวะจังหวะไปนะครับ แล้วก็มาไล่ไล่ดูว่าตอนนี้ค่าแต่ละครั้งที่เราหมุนไปเนี่ยไปตกที่จุดไหนอะไรยังไง Pressure Switch รุ่นนี้ standard จะตั้งมาอยู่ที่ประมาณตัดอยู่ที่แปดบาร์นะครับ ก็อย่างที่บอกว่าต้องดูปั๊มแต่ละรุ่นอย่างปั๊มลมตัวนี้เป็นปั๊มลมหนึ่งแรงสามารถตั้ง Pressure ได้ถึงสิบบาร์เราจะตั้งไปที่สิบบาร์ก็ได้ แต่มาตรฐานตัวเครื่องมันแปดผมก็เลยจะตั้งกลับไปจุดเดิมแค่แปดพอ การตั้ง Pressure Switch มากๆเนี่ยมีผลต่อมอเตอร์นะครับ จะทำให้มอเตอร์โหลดมาก ณจุดนี้ก็อยู่ที่แปดบาร์แล้วนะครับ อ่านี่ตัดแล้วครับ ก็ตัดที่แปดบาร์ พอดีเป๊ะเลย ก็ตอนนี้ก็ถ้าเราโอเคแล้วก็ประมาณนี้เนี่ยครับสายไฟที่เข้าสี่เส้นเนี่ยครับต้องระวังนะฮะมันมีไฟถ้าไปจับถูกอาจจะเกิด ไฟดูดได้นะครับ อันตรายอยู่ ก็ถ้าเสร็จแล้วเราก็ปิดฝาได้นะครับ ปิดฝาให้เรียบร้อย แล้วก็ใช้ไขควงสี่แฉกเหมือนเดิมครับ ไขปิดฝาเข้าไป การที่มีฝาปิดจะเพื่อให้ความปลอดภัยนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พวกเราด้วยนะครับ ยังไงคลิปนี้ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ